ไปให้วัดไหนนะดาวอ่ะ
จักจะโดนวัดไหนยังไม่รู้
เขาเลิกจัดงานเราตามวัดอ่ะ
เขาเลิกแต่ว่าเขา
เป็นปี
ได้มันไม่เลิกกินหรอก
แล้วไม่ใส่แมสนะ ฮะ
ยังไม่ใส่ทำดาวก่อน
เอาต้องใส่แล้ว แขกมาแล้วอ่ะ
ทำดาวแล้วก็ไปยอม
นี่อ่ะที่มาเนี่ยแมสมาให้เนี่ย อัน ใส่ดิลองใส่ดิ
โอ้ยฉันใส่ไม่ได้ดอกหันใจไม่ออก
ลองก่อนลองใส่ก่อน อันนี้กว้าง
เออพอดีเลยได้
อ๋อชอบ
โอ้โอ้โตโต
พอดีเลยต้องขี่มาหายพอดีเลยเออ
เออตรงนี้ ต้องใส่นะอันนี้มันกว้างอันนี้สั่งทำพิเศษเนี่ยเอาแว่นออกก่อน
เออ
เอาจีวรตัด
เออ
ไปจ้างเขาเย็บแล้วก็เอาไว้มาให้คนแก่เขาดันเขาสูงมันจะได้
เนี่ยโลกมันจะได้ไม่มาก
เออ
จีวรผ่าใจ
โยมแม่ต้องใส่ตลอด เพราะว่า
หันใจไม่ออก
นั่นแหละต้องพยายาม เพราะว่า อย่างโชคอย่างเนี่ยพี่วีนี่ต้องใส่ ไม่งั้นอันตรายพี่วีเอา
เรียนพ่อเนี่ย มันอยากไว้นั่นแหละครับ
ใส่ทีเนี้ย
ที่มุ่นชั้นเขา
กันอย่างดีต้องใส่ดิ เนี่ย มันถ้าใส่ต้องสูงเนี่ยมันจะโป่งหายใจง่าย
จ้ะ นี่ค่ะจ้ะ
เพราะ ว่าตรงช่วงจมูกเองมันอยู่ตรงช่วงโค้งตรงนี้ไง
เออ
เมื่อวานไปซื้อของลืมใส่ยืนคุยแล้วค่ะต่างกันหนุนมาเนี่ย <laughs> ไม่กล้า
ต่อติดวีวีไม่ได้หรอกโอ้ยวีเป็นเบาหวานด้วยเป็นอะไรด้วยอันตราย
จ้ะ จ้ะเบาหวานด้วย
<coughs> เดี๋ยวนี้ให้พ่อ แล้วก็ฝากไปให้ พอดีเลยเนี่ย
ไปให้เนยเนี่ย
หนึ่งนี่
ไปให้เนย
หลานสาว
อาแกมาถวายนี่หลวงพี่แล้ว
เอาละ
นี่ยังเก่งยังพับดาวเนาะ ไปไหนไม่ลงรถเลย ฉี่เชออยู่บนรถหมดใส่ขวดเลยไม่ลงเข้าปั๊มเลย
โอ้สนุกสนานใหญ่ปานนั้นนี่
โอ้ ถึงบอกไงถามว่าอยู่บ้านอันตรายแต่เดินทาง
เดี๋ยวก็จะจับนี่ขับรถคนเดียวได้
อ ยู่องค์เดียวก็คือปลอดภัยไง เดี๋ยวพยายามใส่แต่ว่าถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยอย่างพี่วีหายใจสะดวกไหม
มันสะดวกดีที่ฉันซื้อเขาฉันใส่ไม่ได้เลยฉันเก็บไว้ในนี่
เนี่ยต้องทำเป็นปากเหี่ยวแล้วเพื่อให้มัน
แต่เนี่ยมันโป่งดีใช่ไหมล่ะเนี่ย
อุ้มมา มันหายใจดีแล้วก็ มันเป็นไอ้จีวรผ้าไอ้ มัชลิน
จ้ะ อย่างเงี้ยดีแกหนุ่มเพาะเนาะ ใส่เดี๋ยวก็ ใส่ไว้ตรงทางมึงเห็นของปิดกับปากกูดึงไว้
แล้วถ้าขี่รถขี่อะไรปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นแบนเนี่ยมัน
จ้ะ
ไม่ใจอย่างนี้มัน
นี่มันโป่งดี
จะมีช่วงโป่ง
เนี่ยโป่งดีเกินเนี่ย
อืม
<coughs> ต้องใส่ต้องพยายามใส่อย่างพี่วีเนี่ยต้องใส่
ใช่
เพ
มันโลภมาก
มน มนฉันมนฉัน
ราะ เดี๋ยวมันแทรกซ้อน
ใช่ ไปไหนจนฉันระวังเร็วไม่ถีฉันไม่ค่อยการ
มันแน่ เพราะไอเราไม่ไปติดเขาเนี่ยมัน
เขาจะมาตีเรา
เพราะช่วงเนี้ยเขากำลังปราบปรามมันยังล่องลอยอยู่ มันเยอะ ต้องฆ่าเชื้อให้ได้ก่อน
นี่ไม่ยอมใจแม่
ช่างมาแล้ว ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะไปช่วยช่างเขาเก็บโน่นเก็บนี่เขา แต่ถ้าอยู่บ้านกันสองคนเงี้ยไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าอย่างเงี้ยมีคนมาเงี้ยเรารู้อยู่ไง
แม่ไม่ต้อง
ต้องใส่ เพราะเราไม่รู้ไงว่าเขาไปอยู่ตรงไหนมามั่ง <coughs> ต่างคนต่างกัน
ต่างคนต่างกัน
นั่นแหละ
แล้วใครเป็นไรเราก็ไม่รู้แม้แต่ตัวเราเองไม่รู้นี่นะ
เพราะพี่วีจะ แล้วก็แม่นี่
แม่ก็เอ็กนี่ก็หลายโรคคือกัน
เพราะ อย่างนี้ถ้าไปเป็นแล้วเอาไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
บ่ยอมตายไปดีกว่า
น้องแหนอย่างเดียววัดน้องแหนอย่างเดียว
นี่ที่โดนในยูทูบน่ะเด็กก็ตายเด็กหน่อยๆอายุหน่อยๆอยู่เลยเด็กหน่อยน่ะ
โอ้ นี่
เวทนาซะ
ก็เลยไปจ้างอ๋อจีวรสองชุดแต่เขาถวายมาจาก <coughs> ถวายมาจาก หลวงพ่อน้อยถวายมา ก็ปีที่แล้วแล้วก็ ครูบาถวายมาออกจากถ้ำมาเขา รอจีวรตัดเลย อย่างดีเลย
บางทีมาทีหลังแหละต้องจะได้จะเรียบร้อยมันก็เก็บให้สะอาดเรียบร้อยนั่นแหละ
ลงเลยเนี่ย
ที่ไปขายของคนงานด้วย มันอยากขายกันอยู่น่ะพอเห็นรถหลวงพี่มันบอกโอ้จะขายให้ข้างนอก
เมื่อคืนมาจำวัดกลางทุ่ง โยม <coughs> นี่ยังแห้งแล้งอยู่อันนี้เป็นทุ่งสำริด นะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา สมัยนุกนั้น ยาโมยาเหลือ นะแม่ยาโมมาตี กับทหาร ลาว ทหารลาวเนาะที่มาตีกันก็ยาโมที่ทุ่งสำริดอ่ะ
จ้ะไม่ใช่โม่ น้องก็ดาว จุ่มสติ๊กแต่ก่อนไปเป็นเด็ก
คืนมาจำวัดบนรถ ที่เห็นไวๆนั่นรถถนนใหญ่ถนนใหญ่ ปั๊มปตท.